ขายดีแบบเนี้ยสงสัยต้องรับทุเรียนมาเพิ่มแล้วมั้ง
วันนี้มีทุเรียนแค่นี้นะแม่
แบบนี้ก็ขายได้แค่ครึ่งเดียวเองนะสิ
แม่ก็ทำเหมือนเดิมแหละ แต่ลดเนื้อมันลงดีไหม
วันนี้ฉันว่าเนื้อทุเรียนมันไม่เท่าเดิมอ่ะ
เอาเนื้อไปปนกับน้ำกะทิ แล้วก็บี้ให้มันเละๆหน่อย รวยเห็นเห็น
อ่ะ
อืม
เฮ้ย
นี่แม่
ของลูกค้าเอาไปเสิร์ฟ
ของฉันได้ยังอ่ะอยากกินแล้ว
ได้แล้วจ้า
ขายไงอะครับ
ถ้วยละ69 บาทจะทานที่นี่หรือกลับบ้านดีจ๊ะ
ผมเอากลับบ้านครับเอา2 กล่องนะครับ
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
ถ้ากินแล้วอร่อยฝากรีวิวให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ของพี่รอแป๊บนึงนะ จ้า
นี่เวียถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
อ่ะเอาไปเสิร์ฟลูก
แม่ต้องเหลือไว้ให้หนูถ้วยนึงนะ อย่าขายหมดล่ะ
เก็บไว้ให้ก็ได้แต่ต้องจ่ายเงินนะ
กับลูกก็คิดเนาะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่นุ๊กของหนูกลับบ้านอีก2 กล่องนะ
ได้จ้ะ เอาไปกินต่อที่บ้านเหรอ
เมื่อกี้ฉันถ่ายรูปลง story เพื่อนก็เลยฝากซื้ออ่ะ
ส่วนฉันเอากินนี่อีกหนึ่งจ้ะอร่อยมาก
ขายดีแบบเนี้ยสงสัยต้องรับทุเรียนมาเพิ่มแล้วมั้ง
นี่ก็อยากให้ขายได้เรื่อยๆ อยากมีหน้าทุเรียนทั้งปีเหมือนกันค่ะ หมดยังอะแม่ หนูขอถ้วยหนึ่งสิ
แกเนี่ยนะช่วยแม่ขายก่อน
หิวอ่ะ นี่ค่ะ ขายดีทุกวันเลยนะแม่ สงสัยเราต้องรับทุเรียนเพิ่มแล้วแหละ
แม่ก็คิดอยู่ถ้ารับมาอีกเราคงขายได้หมดเนอะ
แต่น้ำกะทิเราเหลือเยอะเลยนะเนี่ย
แกจะกินก็กินนะนุกจะได้ช่วยแม่เก็บร้านต่อ
โห แล้วแม่ไม่เก็บทุเรียนไว้ให้หนูมั่งอ่ะ หนูบอกแล้วไงว่าให้เก็บไว้ให้อ่ะ
เอาข้าวเหนียวทุเรียนกินนี่หนึ่งที่ค่ะ
โทษทีนะพี่ พอดีทุเรียนหมดแล้วอ่ะ เหลือแค่เศษ
แล้วพวกข้าวเหนียวกับน้ำกะทิยังเหลือไหมอ่ะ
ยังมีอยู่จ้ะแต่ทุเรียนอ่ะมันเป็นเศษแล้วนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ แบบนั้นหนูก็กินได้ แค่ให้มีกลิ่นทุเรียนก็พอ
เอาไงดีอะแม่
ขายให้ฉันเถอะนะ ฉันมาที่นี่เพราะอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนร้านนี้เลย
เออตักให้เขาไปแล้วเพิ่มข้าวเหนียวให้เขาละกัน
ได้จ้ะ ได้แค่ถ้วยเดียวนะ หมดแล้ว
โอ้ยนี่ก็ให้เยอะแล้วค่ะ เราจะเก็บร้านแล้วเหรอ นั่งกินตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ ตามสบายเลยนะ
นี่ค่ะ
ป้าเอาแค่40 บาทพอลูก
ไม่เป็นไรค่ะป้า เมื่อกี้หนูกินก็ยังปกติอยู่เลย เหมือนมีเนื้อทุเรียนเหมือนเดิม กลิ่นก็ยังหอมด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะรีบมาเลย
จ้า
วันนี้มีทุเรียนแค่นี้นะแม่
ทำไมหามาได้แค่นี้ล่ะ นี่ได้แค่ครึ่งหนึ่งของปกติเองนะ
ก็มันหมดนี่แม่ ร้านอื่นขายแพงกว่านี้หนูก็ไม่กล้าซื้อมา ไอ้ร้านที่ขายถูกอ่ะมันก็เละหมดแล้ว
แบบนี้ก็ขายได้แค่ครึ่งเดียวเองนะสิ
หนูว่าแม่ก็ทำเหมือนเดิมแหละ แต่ลดเนื้อมันลงดีไหม ก็วันก่อนที่พี่พึ่งมากิน เขายังบอกเลยว่าอร่อยเหมือนเดิม เราก็แค่ทำเนื้อทุเรียนให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็ขายราคาเท่าเดิม ไม่มีใครดูออกหรอก
เออมันก็จริง เราก็เอาลูกที่มันสุกมากๆ เอาเนื้อมาปนกลิ่นมันแรงๆ ยังไงลูกค้าก็ดูไม่ออก
เอาเนื้อไปปนกับน้ำกะทิ แล้วก็บี้ให้มันเละๆหน่อย แค่นี้ก็ได้แล้วแม่
งั้นเอาตามนี้แหละ น่าจะขายได้เท่าเดิม
ค่ะ มา อันเนี้ยหั่นครึ่งแล้วก็โปะข้างบน
อุ้ยมาแล้ว
ขายยังไงครับ
ถ้วยละ69จ้ะ
เอาถ้วยหนึ่งครับ
พี่นุ๊ก
ว่าไง
วันนี้ฉันว่าเนื้อทุเรียนมันไม่เท่าเดิมอ่ะ แกว่าไหมนิวเยียปกติฉันมากินเนื้อมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
หรอ ฉันก็ว่ามันปกตินะ ฉันดูไม่ออกอ่ะ
น่าจะเป็นที่เนื้อทุเรียนวันนี้มันละเอียดไปหน่อยอะแต่ฉันใส่เท่าเดิมนะ
หรอ ฉันรู้สึกว่ามันไม่เต็มปากเต็มคำเหมือนเดิมเลย
ฉันว่ากินแล้วมันก็เหมือนเดิมนะ
ยังขายดีเหมือนเดิมเลยนะแม่
สูตรนี้ได้ผลนะนุ๊กกำไรดีด้วย
แต่ก็มีลูกค้าบางคนทักนะแม่ว่าได้เนื้อไม่เท่าเดิมอ่ะ
พูดกล่อมๆมันไปเดี๋ยวมันก็เชื่อเองแหละว่าเท่าเดิมมันดูไม่ออกหรอก แม่ว่าที่จริงอ่ะเราลดเนื้อทุเรียนลงก็ได้นะเน้นเอากลิ่นเขาว่า
ก็ดีนะแม่ ปริมาณเพิ่มขึ้น ลดต้นทุน กำไรเพิ่มขึ้นด้วย รวยเห็นเห็น
พรุ่งนี้น่าจะมีทุเรียนมาเพิ่มเราก็ขายแบบนี้แหละเราก็ขายได้เยอะขึ้นได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย
ได้เลยแม่ สิ
ฉันว่ามันแปลกๆนะ
แปลกยังไง เห็นแค่ถุงก็รู้เลยเหรอว่าแปลกอ่ะ
ฉันสังเกตตั้งแต่ตอนตักแล้ว เหมือนว่าเนื้อทุเรียนมันจะน้อยลงนะ
เห็นไหม ฉันไม่ได้คิดไปเองนะ ว่าเนื้อทุเรียนมันน้อยลงจริงๆ
มันจะน้อยลงได้ยังไงฉันก็ทำขายเหมือนเดิมทุกวัน
พวกแกกินกันเยอะเองหรือเปล่า แล้วก็มาหาว่าของฉันน้อย
ฉันเอาไปเทใส่ถ้วยที่บ้านน่ะ มันได้ไม่เท่าเดิมจริงๆ
ใช่ ฉันก็บอกแล้วว่ามันไม่เหมือนเดิม พี่ก็ยังจะแก้ตัวอยู่ทุกที
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิ พวกแกทำฉันเสียลูกค้าจะรับผิดชอบยังไงฮะ
มันไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย ฉันพูดตามความจริง
พึ่งแกกินแล้วรู้สึกไม่เหมือนเดิมไหม
ฉันว่ารสชาติมันก็เหมือนเดิมนะ แถมกลิ่นมันก็หอมด้วย
หมายถึงเนื้อทุเรียนอะได้เหมือนเดิมไหมล่ะ
เอาจริงฉันก็รู้สึกว่ามันได้น้อยลงกว่าเดิมนะ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ตอนฉันให้เยอะไม่พูดบ้างล่ะ ทีพอลดลงนิดๆหน่อยๆทำมาเป็นพูด
นี่ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าลดลงจริงๆอะ
พวกแกจะอะไรกันนักกันหนาฉันขายแค่ถ้วยละ69 บาทจะเอาเนื้อทุเรียนทั้งลูกเลยหรือไง
ขายก็ราคาเท่าเดิมลดปริมาณลงอ่ะไม่บอกลูกค้าก็หน่อยเหรอ
พวกแกเลิกเรียกร้องกันสักทีเถอะ ถ้าอยากได้เยอะมากนะ ก็ไปทำกินเองสิ
ถ้าลดปริมาณลงก็น่าจะลดราคาลงด้วยนะ ให้น้อยลงกว่าเดิมเยอะเลย
นั่นดิ นี่ยังขายราคาเดิม เอาเปรียบกันชัด
แล้วตอนที่ฉันให้เต็มๆพวกแกไม่ให้เงินฉันเพิ่มล่ะ
นี่ป้าคะจะมาใช้ตรรกะแบบนี้ไม่ได้นะ ราคาแรกที่ป้าตั้งมันก็ได้กำไรแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าตั้งแต่แรกป้าบอกว่าจ่ายราคาแค่นี้และได้ของเท่านี้พวกเราก็พร้อมที่จะจ่ายแล้วก็พร้อมที่จะซื้อ
ๆ ใช่ป้า ถ้าป้าลดปริมาณแล้วลดราคา เราก็ซื้อได้ แต่ขอให้บอก
หรือว่าป้าอยากจะเพิ่มราคาก็แค่บอก พวกเราอ่ะจะได้คิดกันเองว่าคุ้มที่จะซื้อหรือเปล่า
พวกแกอย่ามาเรื่องมากนักเลยไม่กินก็ไม่ต้องกินอย่ามาพูดให้ฉันเสียลูกค้าแบบนี้
เดี๋ยวพอขึ้นราคา ลูกค้าเรื่องมากแบบพวกแกก็ว่าอีก จะหาเรื่องกันนะ
นั่นสิถ้ามาเป็นโวยวายจะหาเรื่องกินฟรีสินะ
พวกฉันอ่ะยินดีจ่ายเสมอแหละถ้าพวกเธอซื่อสัตย์กับลูกค้า
เอาจริงนะ ตั้งแต่ลดปริมาณลงอ่ะ รสชาติก็ไม่กลมกล่อมเหมือนเดิมด้วย รู้สึกเหมือนกินน้ำกะทิกับข้าวเหนียว
เอาไว้สรุปว่าป้าจะขายราคากี่บาท ปริมาณเท่าไหร่ ฉันจะกลับมาซื้ออีกทีละกัน
ไม่ต้องมาแล้วฉันไม่รับลูกค้าแบบพวกแกลองมาดูสิฉันจะใส่ทุเรียนเน่าให้กิน
เอาฉันพูดดีๆนะ ฉันอยากให้ปรับปรุง
ฉันไม่ง้อหรอก ไปทำกินเองให้อร่อยเท่าที่แม่ฉันทำแล้วกัน
เออไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกวันนี้ก็มีลูกค้าตั้งหลายคนที่กินแล้วไม่มีปัญหา
แต่เขาจะกลับมากินอีกรอบไหมล่ะแม่
ก็แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าของฉันอร่อยไอ้พวกตะกาพวกเนี้ยมันทนไม่กินของอร่อยไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็กลับมาเราก็ทำแบบเดิมเอาคุ้มเราไว้ก่อนเดี๋ยวเราแต่งกลิ่นเพิ่มใส่เนื้อเพิ่มอีกนิดแล้วกันเอาลูกที่มันใกล้เน่าอ่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียนจ้าข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยอร่อยจ้า ข้าวเหนียวทุเรียนหอมๆค่ะ แม่ลูกค้ามาแล้วรอตั้งนาน
เดี๋ยวลายเนี้ยเพิ่มเนื้อไปหน่อยแล้วกันแต่ไม่ต้องเยอะนะ
จ้ะ
เอ้าเดินเลี้ยวไปเฉยเลย
คิดว่าจะง้อเหรอ
โอ้ย ขายของทั้งวันได้ไม่กี่ถุงเองของเหลือเพียบเลยอ่ะ
เอาไงดีอ่ะแม่ทุเรียนยังไม่ได้แกะมันสุกจนจะเละอยู่แล้วนะ
เรากลับไปขายแบบเดิมก็ได้ถ้าให้เยอะๆแบบตอนนั้นคงจะขายดีนะ
ได้แม่เดี๋ยวหนูจะลองโปรโมทในเฟซดูเผื่อลูกค้าใหม่มากิน
เจ็บใจจริงๆเพราะไอ้พวกนั้นเลยทำให้เราขายไม่ออก
นั่นดิแม่ เหลือขนาดนี้ทำยังไงเนี่ย
ค้าไปไหนหมดวะ โอ้
แม่ที่หนูลงเฟซไปอ่ะมีคนมาหาว่าไม่ตรงปกมันบอกว่ามากินแล้วไม่ได้เยอะแบบนี้อ่ะ
ตอบเข้าไปเลยลูกว่าให้มาลองกินดูเราไม่ได้ให้น้อยแบบนั้นซะหน่อย
หนูด่ามันไปแล้วแล้วมันบอกเพื่อนมันด้วยนะว่าอย่ามากินที่นี่แม่ค้าปากไม่ดี
โอ้ มาแล้วลูกทุเรียนหอมๆอร่อยนะ มาเร็วมาเร็วเดี๋ยววันนี้จะใส่เนื้อทุเรียนให้แน่นๆเต็มๆถ้วยเลย บางนาวันนี้ทุเรียนป้าใหม่ๆเลยเดี๋ยวให้ทุเรียนภูนึง
ไม่เอาอ่ะ ฉันกลัวได้ทุเรียนเน่า นิวเยียร์ฉันบอกแล้วไงว่าไปร้านนู้น ฉันอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง
พี่จะไปไหนหรอ แวะกินข้าวเหนียวทุเรียนก่อนไหมคะ
ไม่อ่ะ ฉันซื้อมาทำเองแล้ว เพิ่งจะรู้ว่ามันทำไม่ยาก ไปก่อนนะ
ยังไงดีอะแม่
อ้าว นี่ไม่ขายแล้วเหรอ
ก็เพราะแกนั่นแหละไอ้เดฟ ลูกค้าไม่เข้าร้านฉันเพราะแกเลยแกปากไม่ดี
เอ้าโทษฉันเฉยเลย ไม่ใช่เพราะทำตัวเองเหรอถึงได้เป็นแบบเนี้ยก็เพราะปากแบบเนี้ยสมน้ำหน้า
เพราะแม่นั่นแหละ ปากไม่ดี ลูกค้าหายหมดเลยเนี่ย
เอานางนี่มาโทษฉันอีกไม่ใช่เพราะความคิดแกเหรอที่บอกให้ฉันโกงลูกค้า เดี๋ยวทุเรียนฟาดเลยไปช่วยเก็บร้านเจ๊งก็จะอยู่ทำไม ขายของก็ไม่ได้ เปลี่ยนก็เน่าแล้วจะทำมาหากินอะไรทีเนี้ย